อ๋อฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นขึ้น เฮ้ยเฮ้ย ปัง โอ้ยยังไม่ไกลมาก ว้าย ขึ้นไปค่อยขึ้นไปสิใจเย็น อ่าว้าว ชึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ้าอ่าฮะ อ่าฮะ อ่าเฮ้ยไอ้ เอ้า เฮ้ย อุ้ย ใจเย็นได้เบา ใจเย็นนะพี่บ่าวเอ้ย พี่บ่าวใจเย็น นั่นแหละ โดดขึ้นมา <laughs> ไต่ตรงนี้ ไต่ตรงนี้ขึ้นไปเฮ้ย เอ้า เออมันต้องงี้ มันต้องอย่างนี้ ค่อยไม่เสียเวลากับการขึ้นยากนี่มันถึงจะง่ายหน่อย หรือเปล่า มันไม่ง่ายเลยนะ เออเออเออขึ้นมาบนกล่อง โดดดึงขึ้น อุ้ย ลูกพี่ดึงขึ้น นั่นแหละละชึบ ชึบ เป็นไงโอ้โห เก่งจริงๆมาอยู่ที่เดิม ไป ไป โดดอย่าพึ่ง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  โดดขึ้นไป โอเคเกาะได้และเกาะ ทำไมมันไม่เกาะ ดึง ไป ไปเฮ้ยเฮ้ย รอด เฮ้ยรอดแล้ว วู้ โอเค ขึ้นมาจุดที่มันยากที่สุด เดี๋ยวเราจะดีดไปทางซ้ายไม่ได้โหยค่อยๆขึ้น เฮ้ยเอา ไป ไปเฮ้ยเฮ้ย รอด โอเคขึ้นมาสูงได้เปรียบเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจหมดใจหาย โอเคเฮ้ยเฮ้ยไป ไปอย่าอย่าไปอย่าอย่าอย่าไปข้างล่างไปข้างบนสิ ว้าว ถ้าผ่านตรงนั้นไปได้นะไอหินข้างบนไม่อะเราเราจะไม่ดีดตัวอีกไปละ มันไม่มีต้นไม้ให้เราติด อ้าย เออ เออเออ yes yes เอ้ย เราทำได้เราทำได้แล้วเราจะไม่ตกลงไปอีกเออว้ายอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องนี่ว้ายโอ้โห มันยังตกลงไปอีก ว้ายอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ไม่ขยับเข้าไปขยับเข้าไปกลัวแล้วจ้าไม่ตกลงไปอีกแล้วจ้าว้ายขึ้นไป ขึ้นไป ว้ายมันติดเหล็กตรงนั้นทำไมวะ เมาส์ สำคัญที่เมาส์ที่สุด ว้าวโอ้โหยังไม่ตกยังไม่ตก อ้าย ยังอยู่ ยังอยู่ยังไปต่อได้ยังไปต่อได้ น่าจะไม่ได้แล้วล่ะ ไป เย้ แล้วยังไงต่อ โอ้ต้องไปอย่างงี้เหรอชึบชึบ ชึบ ชึบ ชึบโห คือตกตรงนี้ ไม่อยากนึกสภาพไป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  ไป หนึ่งสองหนึ่ง ทำไมไม่ไปไหนเลยวะโอเค โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเอาค้อนกลับขึ้นมาเอาค้อนกลับขึ้นมาก่อน อ่า ขยับมาตรงนี้เออ ต้องได้อย่างงี้สิ เออ เออใช่ต้องเป็นอย่างนั้น โอ้ โห โอเคไปต่อ เฮ้ยเฮ้ยว้าว เชส อย่าอย่าตกอุ้ยเสียวว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุมเมาส์ยังไงก่อน ไอ้ ปัง โอเคโอเคมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ ดีดตัวขึ้นไป เอาใหม่ดีดตัวอีกอีกรอบนึง ไป เอาเอา โอ้โห นี่เป็นไงกลับมาแล้วจ้า ก็ วิววิววิวอย่าดีดอย่าดีด ไป วู้ฮู้ วู้ฮู้ว้าย อุ้ย อุ้ยอุ้ยตรงนี้อีกแล้ว โอเคโอเคใจเย็นแม็กใจเย็น ดีไปตรงนั้นก่อนดีกว่าไหม ว้าว เออเออ ได้รู้ได้เร็วได้เร็ว กลับขึ้นไปกลับขึ้นกลับขึ้นไปสิ อุ้ย โอเค เฮ้ยเฮ้ยไม่โอเคแล้วเนี่ย โอ้โหย ตรงนี้เราจะพลาดไม่ได้แล้วเนี่ย พลาดไม่ได้จริงเฮ้ย โอ้เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็น โอเคโอเครอด นี่ต้องใช้การ เด้งเข้าไปว้ายวิ เฮ้ยวู้วู้